7 Passive Income รับรายได้แบบเสือนอนกินนะครับสำหรับคนที่มีความฝันอยากจะมี Passive Income เอาไว้เลี้ยงดูตัวเองนะครับอยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เราจะเลือกลงทุนแบบไหนดี วันนี้ Wealth Wisdom Podcast สรุปมาให้ฟังแล้วครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ podcast ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้นะครับ ทั้งบน Spotify SoundCloud Apple Podcast นะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะเจอหน้ากันแบบนี้ครับ สามารถเข้ามารับชมได้ผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยนะครับวันนี้ครับจะมาชวนคุยเรื่อง Passive Income กันนะครับเพราะผมเชื่อว่าแนวคิดในเรื่องการมี Passive Income เนี่ยได้รับความนิยมมาก ๆ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างชอบแนวคิดนี้มาก ๆ แต่ก่อนอื่นผมโน้ตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จริง ๆ หลาย ๆ คนอาจจะมีการโฆษณาชวนเชื่อนะว่า passive income เนี่ยคือการที่กินรายได้แบบได้แน่ ๆ ได้ทุกเดือนเหมือนเสือนอนกินแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วครับต้องบอกว่าในฐานะคนที่มี passive income ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยจริงๆ passive income มันไม่ใช่อะไรที่คุณมีแล้ว คุณจะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่นะ สุดท้ายแล้วคุณยังต้องอาศัยการ action ทำอะไรบางอย่างอยู่ดีนะครับดังนั้นอย่าไปเชื่อมากนะว่าเฮ้ยถ้ามี passive income แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่ เพียงแต่การมี passive income เนี่ยครับมันจะเป็นตัวช่วยปลดภาระเรียกว่าปลดความกังวลเรื่องการเงินของเราได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองโอเค แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับว่าไอ้7 passive income เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมอยากจะเล่านิยามของ passive income ให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับคือไอแนวคิดแบบนี้มันมาจากการแบ่งประเภทรายได้ของคนเราครับ ประเภทรายได้มาจาก 2 รูปแบบครับ คือ 1 active income และ 2 passive income ครับ active income คือรายได้จากการทำงานครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาตัวเราเอาแรงเอาเวลาไปแลกเงิน เราเรียกว่า active income ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในบริษัท เป็นลูกจ้างเขาไปค้าขายนะครับทำนู่นทำนี่อะไรก็ตามครับที่เอาเวลาเอาแรงเราไปแลกเรียกว่า active income นะครับแต่อีกฝั่งครับคือ passive income passive income แปลตรงตัวคือรายได้จากทรัพย์สินครับ ดังนั้นเราจะมี passive income ได้ เราต้องมีทรัพย์สินก่อนถูกไหม เพราะทรัพย์สินสร้างรายได้ จะมีรายได้ก็ต้องมีทรัพย์สินก่อน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู 7 ประเภทนะครับของ passive income ที่สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ครับ ประเภทแรกคือเงินฝากนะครับทำเป็นเล่นไปนะว่า เงินฝากบัญชีออมทรัพย์ บัญชีฝากประจำอะไรพวกนี้ครับที่เราไปฝากเนี่ย ก็เป็น passive income เหมือนกันนะ เพราะอะไรครับ เพราะในแต่ละปีเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยเงินฝากกลับมาถูกไหม ถึงดอกเบี้ยจะไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ 1.x กว่าๆนะครับ เลือกเลขที่ชอบสักเลขหนึ่ง ดอกเบี้ยไม่ได้สูง แต่ว่าก็ได้มาอยู่ดี นั่นแหละครับ ดอกเบี้ยเงินฝากก็ถือว่าเป็น passive income นะครับ ผมต้องบอกว่าบางคนชอบปรามาสเงินฝากมากเลยครับ บอกว่าโอ้ดอกเบี้ยน้อยจะฝากไปทำไมนู่นนี่นั่น แต่ สุดท้ายแล้วเงินฝากเนี่ยเป็นแหล่งเก็บเงินหรือแหล่งสร้าง passive income ที่ความเสี่ยงต่ำจนแทบไม่มีนะครับ ซึ่งการที่เอาเงินสดมาใส่ไว้ในเงินฝากเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมเพราะอย่างน้อยเงินเราก็ไม่หายแน่ๆ เพราะความเสี่ยงต่ำนะครับ แถมยังได้ผลตอบแทนจากการฝากเงินอีกด้วยนะ ดังนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับคนที่แบบโอ้ไม่อยากจะเอาเงินไปซิ่งไปเสี่ยงอะไรแบบนี้เงินฝากก็น่าจะตอบโจทย์ กลุ่มที่2ครับก็คือพวกสลากออมทรัพย์ของธนาคารรัฐต่างๆ ทั้งธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มี passive income เหมือนกัน เพราะว่าผลตอบแทนจากสลากออมทรัพย์ครับเราจะได้ 2 กลุ่ม คือ 1 ได้ดอกเบี้ยเหมือนเงินฝากเลยนะครับ ได้ดอกเบี้ยเหมือนกัน และ2เนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวางแผนดีๆในการซื้อสลากออมทรัพย์ครับ เราสามารถวางแผนซื้อแล้วให้ได้ทั้งดอกเบี้ย แล้วก็รางวัลควบคู่กันไปด้วยรวมถึงถ้าใครแบบเป็นคนที่มั่นใจในโชคของตัวเองเนี้ยครับก็สามารถไปเลือกซื้อสลากออมทรัพย์ได้เลยเพราะเผื่อจะไปถูกรางวัลเยอะๆแบบนี้โอ้ยิ่งกำไรเข้าไปอีกนะครับเนาะดังนั้นแล้วสลากออมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถสร้าง passive income ให้กับเราได้นะครับฟัง 2 ตัวแรกอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยซิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่3ครับตัวที่3ครับก็คือการลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มตราสารหนี้ ตราสารหนี้ก็เช่นพวกหุ้นกู้หรือพันธบัตรรัฐบาลพวกนี้เรียกว่าตราสารหนี้นะครับตราสารหนี้เนี่ยผลตอบแทนที่เราจะได้รับกลับมา เราจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับผมขออธิบายเร็วๆอย่างนี้แล้วกันว่าการที่เราไปซื้อตราสารหนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเราเอาเงินไปให้คนที่ออกตราสารหนี้กู้ ดังนั้นคนที่ให้กู้เงินต้องได้ดอกเบี้ยกลับมาใช่ไหมครับนี่แหละครับเป็นผลตอบแทนของตราสารหนี้ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเรามีเงินเย็นๆเยอะๆเนี่ยครับเราเอาไปซื้อหุ้นกู้หรือพันธบัตรรัฐบาลอาจเสี่ยงน้อยหน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับผลตอบแทนแบบ passive income กลับมาในรูปแบบของดอกเบี้ยนั่นเองครับ อันที่4ครับก็คือหุ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศนะครับ หุ้นเนี่ยการที่เราถือหุ้นหรือซื้อหุ้นลงทุนหุ้นไว้เนี่ยครับเราจะได้เงินปันผลด้วยถูกไหมการซื้อหุ้นการถือหุ้นหมายความว่าเราไปเป็นเจ้าของร่วมของกิจการถูกไหมครับก็ตามจำนวนหุ้นที่เราถือนั่นแหละดังนั้นเมื่อกิจการไปทำกำไรได้เงินกลับมาแล้วเขาก็จะเอากำไรเนี่ยมาจัดสรรปันส่วนและปันผลกลับมาให้ผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนอย่างเช่นพวกเรา ดังนั้นการที่เรามีพอร์ตหุ้นอย่างเงี้ยครับและเราได้ปันผลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง passive income ที่ได้รับความนิยมกันมากๆนะครับที่เขาใช้กันเนาะต้องบอกว่าคนที่มี passive income จากหุ้นเยอะๆเนี่ยได้กันหลักปีละเป็นร้อยล้านก็มีให้เห็นเยอะแยะไปนะครับเนาะก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ต้องอย่าลืมครับว่าการลงทุนในหุ้นก็คือการลงทุนในธุรกิจถูกไหมครับธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงในตัวมันเอง ดังนั้นก็ต้องศึกษากันดีๆนะครับกลุ่มที่5ครับจะไม่ใช่ตราสารการเงินแล้วนะก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเอาเงินไปลงทุนเป็นหุ้นส่วนเปิดร้าน เอาเงินไปให้เพื่อนของเราลงทุนแบบนี้พอเพื่อนของเราทำธุรกิจนะครับมีกำไรแล้วเนี่ยก็อาจจะได้รับเงินปันผลกลับมา อันนี้จะคล้ายๆหุ้นนะครับแต่อันนี้เราจะไม่ได้ซื้อหุ้นที่เป็นตราสารการเงิน แต่ลงเงินเป็นหุ้นทำธุรกิจแทน แบบนี้ก็สามารถเรียกว่า passive income ได้เหมือนกันนะครับแต่ ก็อาจจะมีความเสี่ยงขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าก็จะต้องดูดีๆ ว่าไอ้ธุรกิจที่เราเอาเงินไปลงทุนเนี่ยมันสามารถสร้างกำไรได้จริงหรือเปล่า มีโอกาสเติบโต หรือมีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า ตัวที่ 6 นะครับก็คืออสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่านั่นเองอันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ คนที่มีเงินสดนะครับแล้วก็เอาเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ทั้งบ้านทั้งคอนโดโกดังอาคารพาณิชย์ตึกแถวอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาปล่อยเช่าเนี่ยครับก็จะได้รายได้จาก passive income ในรูปแบบค่าเช่าถูกไหมครับอาจจะเป็นค่าเช่าส่วนมากก็จะเป็นรายเดือนถูกไหมและสุดท้ายอันที่7นะครับก็จะเป็นลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆนะครับเช่นวันนี้เราเป็นนักเขียนนะครับก็อาจจะได้ค่าลิขสิทธิ์จากการเขียนหนังสือ เป็นศิลปินก็ได้ลิขสิทธิ์จากการออกเพลง หรือวันนี้ผมทำช่อง YouTube พวกนี้ผมก็ได้ค่าลิขสิทธิ์จากการเป็นเจ้าของช่องจากการเป็น creator พวกนี้ครับกลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ passive income ที่สามารถทำเงินให้กับเราได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดทั้ง 7 ตัวที่เอามาเล่าให้ฟังนี้นะครับก็จะไล่ตั้งแต่ระดับความเสี่ยงต่ำเนาะไล่ขึ้นมาสูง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 ไปเรื่อยๆระดับความยากก็จะมีให้เลือกแตกต่างกัน ดังนั้นผมว่าหัวใจสำคัญนะครับที่อยากจะสรุปเลยนะใน podcast ตอนนี้ก็คือ มันไม่มีสินทรัพย์ไหน passive income ตัวไหนที่ดีกว่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับความเรียกว่าเป็นจริตของเราแล้วกันว่าเราชอบเรารู้จักเข้าใจสินทรัพย์ตัวไหน และเราก็ไปเลือกสร้าง passive income ตัวนั้นๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีทุกตัว หรือไม่จำเป็นจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับเราสามารถกระจายจัดพอร์ตได้ตามความถนัดความเข้าใจและความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของเราได้เลย และสุดท้ายฝากไว้อีกทีครับว่าการมี passive income ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องทำอะไรนอนสบายอยู่บ้านดู Netflix ทั้งวันไม่ใช่เลย การมี passive income เป็นการช่วยปลดภาระการเงิน การช่วยปลดความกังวล ความเบาใจเรื่องการเงินให้เราสบายใจขึ้น ตลอดทางมันจะต้องมีการ action อะไรบางอย่าง เช่นอะไรรู้ไหม เช่นถ้าคุณซื้อหุ้น คุณเอาปันผล ระหว่างทางในแต่ละปีแต่ละไตรมาสคุณก็ต้องมาดูนะว่าไอ้ธุรกิจที่คุณซื้อหุ้นไว้เนี่ยมันกำไรไหมเขามีผลประกอบการเป็นอย่างไร แผนในอนาคตเขาเป็นอย่างไร ทิศทางในอนาคตมันดีเหมือนเดิมไหม ซื้ออสังหาปล่อยเช่า มันก็ไม่ใช่ว่าปล่อยเช่าทีเดียวแล้วได้เงินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะต้องมีการ maintenance ระหว่างทางไฟเสียฝ้าตกไฟดับอะไรพวกนี้มี รวมถึงมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนคนเช่าในบางช่วงเวลาก็มี ดังนั้นแล้ว passive income จึงไม่ใช่อะไรที่มีแล้วสบายนอนไปเลยขนาดนั้น คงไม่ขนาดนั้น แต่มันก็จะเบาภาระความกังวลเรื่องการเงินเราไปได้ระดับหนึ่งนั่นแหละ และผมก็ยังยืนยันครับว่า passive income ก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องทยอยสร้างควบคู่ไปกับการทำงานหรือ active income ของเราไปด้วยนะครับ เราจะได้มีชีวิตที่เบากังวลเรื่องการเงิน แล้วก็เอาเวลาเนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่นที่มีความสุขกับชีวิตเรามากขึ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ ชอบ Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ ผลิต podcast ดีๆ แบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ Wealth Wisdom Podcast EP หน้านะครับ สวัสดีครับ